แจกทรงแดงจีหน่อยเออแบบอ่าในโหลดประมาณ ประมาณนะครับผมสองนิ้วครึ่งเออสองนิ้วครึ่งแล้วก็ ยางหนาก็เป็นเอ่อ ห้าสิบทับเก้าสิบนะครับผมก็คือไม่เตี้ยมากมันจะมีตัวหลังเป็นแกสซี่ครับ แกสซี่ตัวแข่งสปริงทีมันจะมีสองตัวมัน
สมาธิแดกคันนี้เลยนะเอาสี่วาวมา
เออเย็ดโด โคตรเอา โอเคทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักขี่เงียนๆด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel นะทุกคนก็คือวันนี้นะทุกคนผมน่าจะมงน้อยพี่แบงค์ไปที่เรียบร้อยแล้วไม่เชื่อกูไหมเนี่ย
อืม
เออวันนี้นะครับผมคือน้องๆหลายคนขอมาว่าพี่ครับแจกทรงแดงจีหน่อยเออแบบ ทำไมทรงรถพี่แม่งหล่อเหลือเกินเนี่ยทรงรถผมไม่หล่อตรงเดียวรู้ไหมตรงไหนบางคนน่ะผมยังงงอยู่ว่ามันง่ำเพราะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเบิกบางคนหนาแท้มาใส่เนาะคือวันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกทรงหมดเลยว่ามัน โช้คหลังเท่าไรโหลดหน้าเท่าไรอะไรยังไงนะครับผมเนี่ยก็รถผมก็เป็นคันนี้คือเป็นเป็นแบบว่า คือผมเอาไว้ไปทำไปทริปเออก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรคือถ้ารถที่แบบว่าแรง ใส่อะไรเยอะไม่ได้รุดรุดหายเลยมันสั่นเนาะโกเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
เออแบบเครื่องสั่นอะไรสั่นแล้วแบบพวกชุดสีพวกอะไรแต่คือคันเนี้ยมีแค่ชุดสีตรงนี้ก็ที่เป็นแท้มาดูนี่นี่ชุดสีหัวนะครับผมที่เป็นชุดสีแท้เพราะว่า แผลมันสนิทกันอ่ะเห็นไหมนี่นี่มันจะสนิทนี่มันจะสนิทนะครับผมมันจะไม่เหมือนของเทียมของเทียมมันจะไม่ค่อยสนิทนะทุกคนเออแล้วไอ้พวกเนี่ยก็จะเป็นชุดสีเทียมหมดเลยบางคนก็ถามว่าพี่ครับเราบังลมดำเนี่ย พี่ไปจัดมายังไงคือผมไปซื้อแยกมา คือเราซื้อแค่เนี่ยคือสีแดงกันเนี่ยมันเป็นสีแดงอะว่าสีแดงตรงรุ่นอยู่แล้วใช่ไหมมันจะมีแบบว่าเป็นรถคือแดงดำอะตัวเอสอะเออแล้วเราก็ไปซื้อแยกบังลมสีดำมาเราก็ซื้อตัวนี้มาอันนี้เป็นของเทียมนะซื้อแยกมาแล้วก็เอามาแบบว่ากบกันมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับผมไม่ได้แบบว่าซื้อชุดสีมาทั้งชุดนะเออแล้วพวกหลังนี้เราก็ซื้อแยกมาต่างหากก็คือมันมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไรอะไรเทียมที่แบบว่าเอาไว้ซ่อมแซมรถอยู่แล้วเออก็คือหรือว่าคุณจะไปเบิกก็ได้เบิกแค่เราก็เบิกแค่แดงดำเพราะว่าชุดสีนี่มันไม่มีคือคุณจะไปเอาแบบว่าพี่ครับเอาแดงบังลมดำไม่มีนะครับผมเออก็คือผมทำมาเพราะว่า อยากให้เป็นเหมือนบังลมอ่ะบังลมเองเห็นไหมมันเป็นแดงดำเนาะ
อืม
เออก็เลยผมก็เลยคิดออกมาปิ้งเอ้ยแม่ง
ต้องมาซื้อแยกลิชินอ่ะ
เออก็คือแบบที่ถ้าเรา ทำเป็นแดงดำเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนใครใช่ไหมถ้าเป็นสีแดงนี่มันก็จะแดงเป็นประมาณ
เลยในคนทำเต็มแล้ว
เออนี่นี่นี่อันนี้แต่อันนี้มันติดสติ๊กเกอร์ไง
อืม
เอออันนี้ก็คือจะไอสีเดียวกันเลยนี่แต่ว่าเราใส่บังลมเป็นสีดำไม่เฉย มาเดี๋ยวเอาใส่ไปให้ดูทรงข้างนอก
เฮ้ยมึงแพร่อะไรไม่หยุดเลยเนี่ย
อะไรพี่
มึงแพร่อะไรไม่หยุดเลยเฮ้ย
แม่ผมก็บอกว่าคันคันนี้แหละที่ว่าแบบว่าแดกส้มๆอะไร
ยังครับยังไม่แดกเรายังไม่ได้เล่นกันครับแค่นั้นแหละครับแล้วเรายังไม่ได้เล่นกันครับ
โอ้โห นี่นี่ทุกคนนี่ตรงประมาณนี้เลยดูดูมันก็จะเตี้ยๆแล้วรถผมแม่งเตี้ย
อะไรเนี่ยไว้รุ่น TikTok อย่างเงี้ยครับผม
อะไรพี่
ไอ้ที่มันผ่านล่อผ่านดุงดุงดุง
นี่ทุกคนมาดูข้างนอกดูข้างนอก โหแดดฝั่งไหนวะเนี่ย
อืมมันเดด
แดดโคตรร้อน นี่ให้ดูทรง คือรถผมมาท่อมันนะนี่ไง ท่อมันแบบว่าตรงเนี้ยมันงอ แบบว่าเขาดัดเอานะครับผมเนี่ยท่อตรงเนี้ยเขาดัดเอามันไม่ได้แบบว่าเชื่อมมันเลยแบบว่าเหมือนเตี้ยกว่าปกติดูดิเห็นไหม นี่ห่างมือนิดเดียวเองนะโกเออมาเราจะมาบอกทรงกัน คือโช้คหน้านี่โหลดประมาณ ประมาณนะครับผมสองนิ้วครึ่งเออสองนิ้วครึ่งแล้วก็ ยางหนาก็เป็นเอ่อ ห้าสิบทับเก้าสิบนะครับผมก็คือไม่เตี้ยมากมันจะมีสี่สิบห้าทับเก้าสิบ ใช่ไหมที่ว่าอิงสายรถเชงกันเนาะเออนะแล้วก็พวกจานจานนี่เป็นจูปิเตอร์นะเว้ยเนี่ยจานจูปิเตอร์แท้นี่นี่ดูดู
ให้มัน แท้
นี่ที่แรกผมใส่ของเทียมแหละเออไม่ใส่ของเทียมใส่ของเดิมที่นี่มันมันดูแบบ มันก็ลื่นดีมันก็เท่แต่ว่าผมแบบว่าเออก็อยากใส่ของแตกบ้างเนาะแต่ว่าถ้าใส่แบบของเทียมมันก็ผมใส่แล้วที่นี่มูดมันหลวมผมเลยเออลองซื้อจานจูปิเตอร์แท้ใส่ดูมันก็เออมันก็ใช่ดีอ่ะเออมันตอบโจทย์แล้วมันไม่ได้แพงเลยเนาะ
มัน อืม มันก็ดีอ่ะเข้าโจทย์อ่ะ อืม
แบบว่าพันนิดๆรวม spacer รวมอะไรเนาะเราสามารถจับต้องได้จานจูปิเตอร์หลายคนก็สงสัยว่ามันเป็นรุ่นอะไรมันเป็นรุ่นของยามาฮ่านะทุกคนเออยามาฮ่านะแล้วก็มาดูโช้คหลัง
ใช่
โช้คหลังเป็นแกสซี่ครับ แกสซี่ตัวแข่งสปริงทีมันจะมีสองตัวมันจะมีสปริงหางกับสปริงทีอันนี้เป็นตัวแข่งที่เขาใช้ในสนามเลยก็คือผมนั่งคนเดียวอยู่แล้วครับนี่คือไม่ได้รับสาวไม่ได้อะไรอยู่แล้วสาวแล้วก็เอาอีกแม็กแอคอยู่แล้วใช่ไหม พูดแหละ พูดเล่นพูดเล่นนะทุกคนเออก็เป็นสปริงทีสูงสามร้อยมิลแล้วก็ arm ตัวนี้เป็น arm ผม คือ arm ผมทำมาเองงงไหม
อืม
เออคือ ที่จริงอ่ะพี่เป็น ซี อี โอ นะเว้ยแบบผลิต arm อ่ะ เป็นคนเชื่อมให้เขาน่ะ ไม่ใช่คนเชื่อมนะเว้ยคนแบกหลัง <laughs> เออที่แรกผมทำ arm มาขายผมก็เลยทำสั่งมาใส่รถผมนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีของแล้วหลายๆคนถามมันจะเป็น arm เนี่ย arm กล่อง เค อาร์ มันจะใหญ่กว่าปกตินะครับผมแต่ไม่มีของแล้วผมไม่ได้ทำมาขายแล้วทุกคนเออประมาณนั้นคือระยะ arm ประมาณ หนึ่งจุดสอง คือยืดหนึ่งนิ้วครึ่งมั้งประมาณนั้นนะยืดหนึ่งนิ้วครึ่งแต่ว่าหูโช้คเท่าเดิมนะนี่หูโช้คเท่าเดิมมันก็ไม่เหมือน arm ยืดอ่ะ คือรถสี่วาล์วนะทุกคนถ้าใส่ arm เท่าเดิมหรือว่า arm มันนี่มันจะลอยอ่ะ
เอายืนจากนิ้วหนึ่ง
เอาง่ายๆ เออเวลาเราแบบว่าเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยคือลอยไปปั๊ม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 มันลอยนะ
ห้าขึ้น เอารถยาก
เออมันเอารถยากแล้วที่ผมทำทรงนี่เพราะว่าเวลาเราหมอบไปประมาณก็รถมันวิ่งสองร้อยครับน้องๆ
มันสมดุลดีอ่ะ
เออมันมันสมดุลอ่ะมันไม่ร่อนอ่ะคือถ้าไปอย่างเงี้ยปุ๊บ รถมันจะแบบว่าเขาเรียกว่าทรงจรวดอ่าเขาเรียกว่าทรงจรวดนะครับผมเนี่ยเวลาเราหมอบไปปั๊บ ลมมันก็จะนิ่งเพราะว่ามันจะกดลมแบบ ลมมันก็จะแบบเนี่ยนึกนึกภาพไหมลมมันจะเฉิดมาอย่างเงี้ย เออแล้วมันก็จะกดลมแต่ว่าสไตล์ผมอ่ะผมไม่ชอบรถสูงอยู่แล้วแล้วก็ไม่ชอบรถแบบว่าคือโล่ใหญ่ๆอ่ะผมไม่ชอบแบบรถไอโก้
ยังยังไม่ได้ส่งเลยเดี๋ยวจะส่งใหม่รอ
อะ เออเดี๋ยวผมมีบังลมอีกคันนึงคือผมจะให้น้องมันเดี๋ยวทุกคนรอติดตามคลิปหน้านะครับจะให้โก้ไอโก้โกโกวาเออเดี๋ยวรอดูบังลมมันผมมีบังลมอีกคันนึงแต่ว่าผมยังไม่ได้บอกคนดูว่าผมซื้อมาไว้นานแล้วแต่ว่าก็จะให้น้องมันสงสารเด็กน้อยตาดำๆอย่างนี้รถขับแบบเออเล็กอยู่กับผมนานแล้วผมก็เลยแบบเดี๋ยวให้น้องมันไปแบบไปรับสาวเวลาอะไรเวลานั้นมันชอบมันยืมเอ็กมงเอ็กแม็กผมไปรับสาวไป
เดี๋ยว
บึมบั่มซัมเบ้ตึ๊บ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 นะมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้
อืม
นี่ คือคันนี้จะเน้นเป็นของแท้เลยอันนี้ก็เป็นคันเกียร์แท้นะครับผมนี่ผมไม่ได้ใส่ของแต่งนะเพราะว่าผมใส่ของแต่งแล้วแม่งไอ้เชี่ยตั้งนี้แม่งชอบรุดเนี่ยเออชอบรุดออกก็เลยใส่เป็นของแท้เบอร์แท้ใส่เลย
ถ้าของแต่งไม่หรือเกียวเกียวตรงแสงมันจะมันนี่นำ
นี่ ใช่แล้วคันนี้เป็นสเต็ปอ่าหกแปดชักห้า ที่แรกเป็นหกหกชักห้าแล้วผมก็อัพมาเรื่อยอัพมาเรื่อยอัพมาเรื่อยที่แรกทำกับพี่ต้นใช่ไหมแล้วผมก็อัพมาเรื่อยอัพมาเรื่อยอัพมาเรื่อยแล้วก็เลยมาเปลี่ยนสเต็ปเป็นหกแปดชักห้าเพราะว่าลูกมันหลวมเนาะไปหลายทริปแม่งหลายทริปจัดเลยแต่ข้างล่างยังไม่เป็นไรนะ
หลายทริปจัด
ท่อนล่างยังไม่เป็นไรแต่ก็เสียวอยู่ไม่รู้ว่าวันไหนแม่งจะทะลุออกมาไม่
อืม เดี๋ยวจะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอืม
เฮ้ยแต่แม่งแต่มันเสียวอยู่นะเว้ยกูถ้าแบบทะลุออกมานี่คือ
เจ็บหนักกว่าเดิมอ่ะดีกว่า
เออแต่ แต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอยู่ผมจะขึ้นไป target อยู่เดี๋ยวรอแบบให้เขาแบบตายใจกันก่อน
เราเรารถเองงอมก่อนงอมกันครับ
ให้ ให้รถเขาชงอมก่อนดีแล้วเราก็มาอัพใช่ไหมล่ะเพราะตอนนี้เราเป็นชักห้าปุ๊บพอรถช่างรถอะไรเขาชักเจ็ดกันรถเอง
อืม เขาขึ้นใหม่หมดทุกคันเนาะ
เออเขาขึ้นใหม่ปุ๊บเขาขับปั๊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 บรถมันเริ่มงอมใช่ไหมเราขึ้นชักเจ็ดรถเราฟิตเลยที่นี่เอาเรื่องบอกเลยว่า
อืมแดก
อย่างนี้นะครับ <laughs> แต่ว่าหกหกหกแปดชักห้าเนี่ยมันไม่ค่อยสมดุลเท่าพวกแบบว่าหกหกชักเจ็ดอะไรอย่างงี้นะเว้ยคือแบบมันจะแบบ
อืม หกเจ็ดชักเจ็ด
ไม่รู้อ่ะ เออว่าเดี๋ยวลบรถก่อนเออหกหกชักเจ็ด
อืม
เออมันจะสมสมดุลกว่านิดนึงนะทุกคน ประมาณนั่นนะก็ไม่มีอะไรมากสำหรับทรงคันนี้นะครับผม ก็ส่วนยางหลังนี่ เป็นไอ ไอ อาร์ ซี วิ่งเฮ้ยไม่ใช่ It's my dust หรือว่าเขาเรียกว่า It's my dust นั่นเองนะ คือทำไมผมใส่ In my dust แต่ผมบอกเลยว่า ถ้าขับเหรียญไม่ต้องไปใส่ถ้าแบบพวกลูกเล็กๆไม่ต้องไปใส่
อย่าเลย
มันหมดเร็วนะครับดูเนื้อยางนี่มันจะนิ่มเห็นไหม
เดี๋ยวไปใส่รถเล็กๆเนี่ย
เฮ้ย ยางมันนิ่มหรือยางกูอ่อนวะกูดูดิ
นี่แหละ
เฮ้ยแต่ยางมันนิ่มมาดู
เออมันนิ่ม
นี่นี่นิ่มจริงนี่นี่นี่ดูดูเดี๋ยวกูให้ดูเนื้อยางมันนิ่มไม่ใช่ยางอ่อนนะนี่นี่เห็นไหมยางมันนิ่ม
นิ่มกอดถนนดี
คือเวลา เราออกตัวหรือว่าอะไรเงี้ยรถมันไม่สะบัดแป๊ดอย่างเงี้ยคือมันงัดเลยแต่งัดก็ยังว่าเรากำคามันลงแต่ว่าถ้ารถสะบัดอ่ะคือมันมีสิทธิ์ล้มได้มีอะไรเงี้ยอืมส่วนพวกท่อนี่ก็เป็นท่อโบสวนดอกไม้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะอัพสเต็ปเออใครอยากได้ท่อไว้นี่ก็สนใจก็ทักผมมาได้นะครับผมผมขาย
แมน ไปเลย
อยู่สัก เอ้ย
พันห้าไปให้ให้เต็มที่พันห้าไป
ฮะ โอ้โห
เต็มที่พันห้าไป
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำสีใหม่ทำสีแบบดำพาราโคนใหม่นะครับเพราะว่าผมจะเปลี่ยนท่อใหม่แล้วอัพสเต็ปไง
นี่อัพ step อีกแล้ว
นี่ จะ up step คือรอรถเพื่อนๆแบบพี่ๆเขาช่ำกันหมดหรอกเราค่อยขึ้น step ไงเราให้แบบเขาขึ้น step ใหญ่กันไปก่อนนะทุกคนเลยนะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับมาแจกทรงแดงจีนะครับผมแดงปงแดงแป๊ดเลยครับ
เฮ้ยวันนี้เอาห้าเก้าเลยนะวันนี้เอาห้าเก้าเลยนะ
ดูตูดผมนะ ฮะ วันนี้จะเอาแบบยืนยืนแซงหรือว่านั่งแซงดีเสีย
โอ้ยดูดูกันโบดเอ้ยเอาห้าเก้าไป
เฮ้ยคันนี้ได้ข่าวว่าจะอัพเป็นสี่วาล์วนี่ว่าใช่ป่ะ
รออัพรออัพรออัพ
เออฝากติดตามรถเสียหน่อยแต่ แอล อี ดี อะทรงมันสวยนะถ้าอัพสี่วาล์วแบบหัวมันจะโผล่มาอย่างนี้เลยทุกคน
เออ
มันจะเหมือนพวกหัวถือเพราะว่าบางลมมันจะเลียวไปเนาะ
อันนี้นั่งสมาธิแดกคันนี้เลยนะถ้าอัพสีบาวมา
เย็ดโด โคตรเอา นี่ถ้าถ้าพี่ยูวายอยู่นี่พี่ยูวายบอกเลยว่าเดี๋ยวจะแบบนั่งแดกให้เข็ดเลยอ่ะเออพี่ยูวายจะนั่งแดกนะรถอันน่ะใช่ไหม
เฮ้ยคันไหนคันไหน
ฮะคันเนี้ยไอ้แดงแป๊ดอ่ะ
เฮ้ยรถไม่พร้อมตอนนี้รถไม่พร้อมก็เลยเอาห้าเก้าไป
อ๋อ ก็ไม่รู้ว่าเป็นไรเนาะเราก็เราทำทุกอย่างเลยเนาะ
น่าจะกล่องน่าจะกล่อง
เบิกทุกอย่างแล้วยังแบบติดขัดอยู่กับทุกคนเนี่ยเบิกทุกอย่างใหม่หมดเลยนะทุกคนเออ
ใช่แมปพวกไล่แมปหัวฉีดนู่นนี่นั่นปั๊มติ๊กไล่ใหม่
อืม เบิด
เบิกเมียใหม่ด้วยเอาไม่ใช่ไม่ใช่
เออใช่ใช่ใช่อันนี้เบิร์
ยาย
เอ้ย
เบิร์อยู่กกขาวไงไปกับเสียโก
เนี่ย
โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทรงแบบว่าใครอยากจัดตามก็ไปจัดได้เลยนะครับทรงก็เป็นแบบนี้แหละ คือถ้าเป็นคนแบบว่าหุ่นเรียวๆแบบผมครับมันก็จะหล่อมันผมเนี่ยเห็นไหมมันหล่อปะ เนาะ เออถ้าแบบว่าคนอวบๆนิดนึงก็เอาหนาสัก สามนิ้วไหมไม่งั้นก็สองนิ้วครึ่งเนาะแล้วกันหลังจาก สามสองศูนย์แต่ว่าถ้าเป็นทรงแบบผมก็เอาจากหนาสองนิ้วสองนิ้วแล้วก็หลังนี่
อืม
สามร้อยนะครับผมทรงก็จะเป็นประมาณนี้ แบบว่ารถแว่นสองพันยี่สิบสอง ปั๊ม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 ไปไปไปเจอกันรถ